ลิซ่า blackpink ค่ะ วันนี้น้องมีออกงานอีเวนต์ใหญ่ของบุลการีที่กรุงโซลด้วยค่ะทุกคน แน่นอนว่าขณะนี้เนี่ย ภาพแรก moment แรกก็ออกมาให้เหล่าบลิงแล้วก็ลิลลี่ได้ชื่นชมกันแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ความมั่นใจคือมาแบบเต็มร้อยเลยค่ะ เพราะว่าน้องสลัดลุคแบบเดิมๆทิ้งไปจนหมดเลยนะ แล้วแต่ละลุคที่เคยออกงานกับทางแบรนด์มาก่อนเนี่ยวันนี้คือขออนุญาตเลยนะคะ คือเปิดหน้าผากรับทรัพย์แบบเต็มๆในฐานะ GBA ของแบรนด์ พร้อมเดรสขาวเปิดหลังนวลๆให้ทุกคนได้ชื่นชมกันแบบนี้เลยค่ะ เอาสิคะใครว่าเปิดหน้ามาเราไม่รอด ลุคนี้พิสูจน์แล้วนะคะว่าเอ้ยคือได้อยู่นะ ตัวแม่ตัวมัมเลยแหละ แต่แม้ว่าเครื่องแต่งตัวจะดูเป็นสตรีชั้นสูงเพียงใดนะคะ แต่ความเป็นลิซ่า blackpink ก็คือน้องลิซ่านั่นแหละค่ะ รอยยิ้มกว้างพร้อมโพสต์ส่งหัวใจแบบนี้ให้กับบรรดาสื่อ ก็คือลายเซ็นของน้องจริงๆนะคะขณะนี้ก็คือแฟนๆแตกตื่นกันทั้งไทม์ไลน์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นลุคที่ดูผู้รากมากดีมากค่ะทุกคนค่ะ ดูเป็นองค์หญิงแห่งราชสกุลบุลการีแบบเต็มตัวเลยนะ แต่ว่าดีใดค่ะ ทุกคนว่าสร้อยบุลการีเส้นนี้มันดูยาวไปหน่อยไหมหรือว่ามันเป็นเดรสแบบคอปาด ถ้าใส่ยาวๆแล้วมันจะไม่สวยหรือเปล่าคะ อันนี้แอดมินก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ แต่ส่วนตัวเนี่ยมรกตสีเขียวก็คือสวยตัดกับสีชุดดีแล้วค่ะ ดูเด่นขึ้นมาเลยกับเดรสสีขาวชุดนี้ แต่ว่าสำหรับแอดมินว่าสร้อยมันดูยาวไปนิดนึงนะ จริงๆลุคนี้น้องก็ฉีกไปจากเดิมมากเลยค่ะ น้องดูเติบโตขึ้นจริงๆ ก็นึกว่ามาร่วมงานเทศกาลหนังที่เมืองคานส์นะ เหมือนแบบนักแสดงฮอลลีวูดไปออกงานแบบพรมแดงหรืออะไรประมาณนั้นนะให้ความรู้สึกเป็น feeling นั้นไปเลย ส่วนถ้ามีคลิปแล้วก็ภาพอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวยังไงแอดมินจะนำมาลงให้ใหม่ในคลิปถัดไปละกันนะคะ